สวัสดีครับ ผมโป วันนี้ผมจะพามาชมชุดแต่ง Concept Sport One และวันนี้ Concept Sport One ได้ติดตั้งกับรถ SUZUKI CIAZ ในตัวชุดแต่งของรถยนต์รุ่น CIAZ Sport One ปี 2020 มีชิ้นติดตั้งกับตัวรถอะไรบ้างเดี๋ยวผมโปจะพาไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับ กระจังหน้ามีคิ้ว 2 ชิ้นด้วยกันบริเวณกระจัง ชิ้นบนสีดำเงา และชิ้นที่ 2 ตัวคิ้วกระจังด้านล่างสีดำเงาจะมีเส้นสีแดงคาดทับอยู่ด้วยครับ ถัดมาชิ้นหลักสเกิร์ตหน้า Sport One สีเดียวกับตัวรถ ตรงกลางสีดำเงาคาดแดง Concept Sport One และติดกันกับสเกิร์ตหน้าคิ้วครอบไฟตัดหมอกสีดำเงาเป็นชิ้นเสริมสั่งเพิ่มได้ครับ มาชมกันต่อกับชิ้นเสริมด้านข้างตัวรถ ชิ้นเสริมแบบครอบทับด้านข้างก็จะเป็นครอบกระจกมองข้างสีดำเงา ขอบเส้นล่างชายขอบกระจกเป็นสีแดงครับ ส่วนสเกิร์ตด้านข้างที่เห็นกันมีมากับรถอยู่แล้วรวมถึงสเกิร์ตหลังติดกับรถมาเลยเช่นกันครับ ตัวสเกิร์ตหลังมีครอบไฟทับทิมบริเวณด้านบน ในตัวสเกิร์ตหลังที่มาจากโชว์รูมอยู่แล้ว ทางเราก็จะมีตรงกลางเป็น diffuser เป็น Concept Sport One สีดำเงา มีลายรังผึ้งคาดเส้นด้วยสีแดงตรงขอบของ diffuser ในชุด diffuser มีปลายท่อคู่ขนาดใหญ่ และมีไฟเบรกดวงกลางเป็นไฟ LED ติดตั้งมาให้ด้วยครับในชุด diffuser ชุดตกแต่งที่ฝากระโปรงท้ายมีคิ้วฝาท้ายสีดำเงาเป็นชุดเสริม และในชุดเสริมชิ้นสุดท้ายที่หลังคาอีกหนึ่งชิ้นเป็นครีบฉลามครับ ในตัวชุดแต่ง SUZUKI CIAZ Sport One จะมีชุดเสริมลาย Kevlar สั่งเพิ่มเติม จะมีที่กระจังหน้า 2 ชิ้น เป็นชิ้นคิ้วกระจังชิดฝากระโปรงด้านบนและชิ้นติดกันชน และติดกันกับสเกิร์ตหน้าเป็นชิ้นครอบคิ้วไฟตัดหมอกซ้ายและขวาครับ เป็นชุดครอบทับเสริมลาย Kevlar ของด้านหน้ารถ SUZUKI CIAZ ต่อมาด้านข้างชิ้นเด่นที่กระจกมองข้างชุดเสริมครอบทับกระจกมองข้างลายแคปล่า และที่เสาประตูกลาง 2 ชิ้นใหญ่ ในชุดเสาก็จะมีชิ้นเล็กที่เสากระจกหูช้างอีก 1 ชิ้นครับ ชุดเสริมลายแคปล่าเซ็ตท้ายรถ CIAZ จะมีครอบทับที่บริเวณคิ้วไฟทับทิมทั้งซ้ายและขวา และชิ้นสุดท้ายคิ้วฝาท้ายกระโปรงลายแคปล่าครับ ในตัวชุดแต่ง Concept Sport One เป็นชุดแต่งที่ออกแบบมาเพื่อให้รถดูสวยเพิ่มขึ้นจากเดิมอย่างแน่นอนครับ ตัวรถดูสปอร์ตขึ้น ตัวงานมีความทนทานเข้ารูปทำให้รถ SUZUKI CIAZ ของลูกค้าโดดเด่นชวนมองมากเลยครับ ตัวชุดแต่งออกแบบโดยโรงงาน SEED ผลิตจัดจำหน่ายโดยโรงงาน S-S Sporty จำหน่ายที่โชว์รูมรถใหม่ป้ายแดงครับ หาชมกันได้ที่โชว์รูมรถใหม่ได้เลย รับชมเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ seedsport.com และ s-sport.com ครับ และสอบถามผ่านแอดมิน Facebook ได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีลงลิงก์ไว้ให้ครับสคริปต์นี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ว่าจะมีชุดแต่งอะไรมาให้ชมกันอีก กดติดตามกันไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ